กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ User Review นะครับ อันนี้ก็เปิดกระเป๋ากล้องให้ดูนะครับ ว่าการที่มี body ติด grip แล้ว กระเป๋าอาจจะเล็กเกินไปสำหรับ body และ grip อาจจะต้องคำนึงถึงการวัดไซส์ก่อนที่จะเปลี่ยนกระเป๋าใหม่นะครับ เอาออกยากนิดนึง แต่พอเราติด grip แล้วเนี่ย การที่เราจะเปิดจอพับเนี่ย ก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีพื้นที่ที่ปลอดภัยเยอะ ตรงจุด grip ด้านล่างก็ป้องกันการกระแทกของ จอพับที่เราจะยื่นออกมาได้ดีนะครับ ถ้ามันเปลือยๆมันก็จะ มีโอกาสไปชนอะไรได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะเพจขาตั้งกล้อง เวลาเราติดเพจกับตัว grip แล้วเนี่ย ตัวจอพับเนี่ย นะครับตรงจุดด้านล่างก็ ไม่ชนกับ เพจขาของขาตั้งกล้องนะครับ ก็จะใช้งานได้สะดวกแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สำหรับ ผู้ใช้งาน Nikon D750 ทุกท่านแนะนำให้ใช้กริปครับ ก็จะทำให้การทำงาน สะดวกขึ้นครับ